สวัสดีค่ะเชื่อมิมตาปีดีหรือไทวันนะคะอายุ25ปีวันนี้หนูก็จะมาแชร์ประสบการณ์การติดโควิดของหนูนะคะของหนูเนี่ยเป็นเคสที่ตั้งคันอยู่ด้วยนะคะ20สัปดาห์ซึ่งเราไม่สามารถทานยาหมอหรือฟัลซายโจนได้นะคะเริ่มแรกเนี่ยก็มีอาการเจ็บคอนะคะกลางคืนก็มีไข้แล้วก็เริ่มไม่ได้กลิ่นไม่รับรสนะคะซึ่งที่บ้านเนี่ยทำ C g R อยู่แล้วคุณแม่ก็เลยให้มาวิ่งกับไวเลอร์องเนี่ยมาทานนะคะตั้งแต่เริ่มมีอาการเลยนะคะ แล้วพอไปตวรวจโควิดนี่ยก็ให้รอผล3วันนะคะระหว่างรอเนี่ยเราก็จะยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทางสาธารณาสุขโรงพยาบาลเลยนะคะหนูก็ดูแลตัวเองไปก่อนนะคะตาก็เลยทานมาวิบกับไวเลอร์ตองน,นะคะ3-4วันจนอาการดีขึ้นนะคะพอรับผลตรวจออกมาเนี่ยว่าติดเชื้อโควิดนะคะ ก็แจ้งทางโรงพยาบาลไปนะคะว่าเราตั้งขั์น,นะคะก็ไม่สามารถจ่ายยาหรือเอ็กซเรย์บอร์ดให้เราได้นะคะคุณหมอก็แนะนําให้ต้องติดตามดูอาการดูแลเจนอยู่ที่บ้านไปก่อนนะคะหนูก็เลยคันมาวิ่งกับไวเลอรกองมาตลอดนะคะจนกนระทั่งครบกําหนด14วันนะคะก็ไปตรวจซ้ําผลก็เป็นลมนะคะไม่มีเชื้อแล้วนะคะส่วนแฟนเนี่ยก็เริ่มคันมาวิ่งกับไวเลกองเหมือนกันตั้งแต่หนูเริ่มมีอาการเลยนะคะแล้วก็ไปตรวจก็พบว่าติดเชื้อโควิดนะคะแต่ว่าแฟนไม่มีอาการเลยเลยมีแค่เป็น ไข่อยู่แค่2วันนะคะส่วนแม่กับน้องเนี่ยไปตรวจเหมือนกันไม่ติดเชื้อนะคะไม่พบเชื้อผลเป็นลบนะคะเพราะว่าแม่กับน้องเนี่ยทานมาวิ้กับไบเดร์อตองมานานแล้วนะคะหนูขอแนะนําเลยนะคะ2ตัวนี้นะ,ะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีมากๆเลยนะคะมาวิ่นนี้เป็นวิตามินรวมนะคะส่วนไวเดร์อตองเป็นตัวช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย มีอยอแล้วก็ขาลานานคนท้องทำได้นะคะโควิดเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะถ้าเรามีคุกันร่างกายที่แข็งแรง